จริงๆผมไม่ใช่ผู้ชายขายบริการ ผมเป็นผู้บริหารทีมผู้ชายขายบริการ <laughs> เราก็ตั้งใจที่จะรวมพลคนที่เลี้ยงปลามังกรเนี่ยมาให้รู้จักกัน เป็นเล่มแรกของ C1 เลยนะ เราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้จากเมืองนอก ช่วงที่ Alo for You นี่ผมก็กำลัง top form ผมได้คัดเลือกปลาสวยๆเก็บไว้ในมือตัวเอง คือเราอยู่ในสื่อตลอดมา แล้วเราเป็นคนไทยที่ได้เหรียญทอง2ครั้ง แล้วเราก็ชอบเลี้ยงปลา และชีวิตเราได้เห็นปลาสวยๆงามๆนอกกะลาหมดเลยนะ เราไม่ได้มานั่งดูปลาแต่ในบ้านในกะลาอย่างเดียว เราดูนอกปลานอกบ้านนอก ทุกและทุกคน willing อ่ะ willing ที่จะแบบให้เราเข้าไปอ่ะ เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ผมมั่นใจนะ จนทุกวันนี้ผมก็ยังมั่นใจว่า เรามีจำนวนภาพปลาที่ไม่มีทางโพสต์หมด เลยมันเยอะมากๆ เป็นหลายแสนรูปอะ ตลอดชีวิตที่ถ่ายรูปเกี่ยวกับปลามา เยอะมาก แล้วโพสต์ไม่หมด ทุกวันนี้ถ้าเกิดคุณเม้งยังดูไลน์ผมอยู่ หรือยังดู Facebook ผมอยู่ ผมว่าคุณเม้งอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่รำคาญผมก็ได้แม่งโพสต์หาเลยทุกวันวะ วันหนึ่งแม่ง7-8แม่งวันหนึ่งอย่างน้อยๆผม10โพสต์นะ วันหนึ่งอะ รูปใน Facebook ถ้าเกิดคนโพสต์นี่เป็นแสนรูปแล้วแม่งเยอะมาก มันเกิดจะเรื่องจากโศกนาฏกรรมก่อน มันเป็นความน่าเศร้านิดนึงตรงที่ว่า พอเราพีค คุณเม้งคือร้านเม้ง พี่แขกคือร้านแขกนิวคือร้านนิว มันมีสไตล์ปลาที่ เราอาจจะชอบไม่เหมือนกัน ผมชอบซื้อปลาคุณเม้งอะ แต่ผมไม่ชอบปลาพี่แขก ผมต้องทำหน้าที่โฆษณาปลาให้พี่แขก เหมือนกับที่ทำให้คุณเม้ง แต่ผมจะซื้อปลาจากคุณเม้ง20ป้ายเหมือนผมมีเมีย20คน ถูกป่ะ แต่ผมซื้อปลาไม่กี่คน มันเริ่มเกิดการน้อยใจ มันเริ่มเกิดการลำบากใจ เพราะทุกคนผู้ใหญ่กว่าผมหมดเลย แนนทำไมซื้อปลาแต่ เม้งวะ ไม่ซื้อปลาพี่วะอ่ะพี่แขกถามยังไม่รู้จะตอบว่าไง ปลาพี่สวยสู้เม้งไม่ได้เหรอโอ้โหเนี่ยหนาวไหมแล้วทุกครั้งเดือนหนึ่งแม่งต้องเจอกัน 2-3 ทีเว้ยโอ้โหเหนื่อย แล้วพอจะถึงรอบต่ออายุมันจะคุยยากคุยยากคุยเย็น ช่วยอุดหนุนปลาพี่บ้างเอาปลาพี่ไป คือบางทีอย่างนี้ฮะคุณเม้งเวลาเราทำ best select อะ เราต้องลงไปในเวทีที่ขายด้วยกันด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะถามว่าปลาตัวเนี้ยค่ายไหนฟาร์มอะไรเขาจะเริ่มรู้แล้วอ๋อถ้าเป็นค่ายนี้ฟาร์มนี้ของคุณเม้ง อะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่มีแขกเลยไม่มีนิวเลยสองคนนี้เริ่มงอแง ซื้อเม้งไม่ซื้อแขกซื้อแขกไม่ซื้อนิวซื้อนิวไม่ซื้อเม้งอยู่อย่างเงี้ยแม่งเหมือนเมียแม่ง20คนแม่งทะเลาะกันพี่แขกเพราะว่าสไตล์ปลาคนละสไตล์กันเอาอย่างง่ายๆเลย คุณเม้งทำสีเข้มพี่แขกทำหัวทองแต่สีเข้มแม่งสู้หัวทองไม่ได้ เวลามาลงพร้อมกันสีเข้มมันจะดูเหมือนเปิดต่ำ แต่หัวทองแล้วถ้าเกิดราคาเท่ากัน 15,000 ใครซื้อใครเอาหัวทองก่อนเพราะมันวิบวับมันวิบวับระยิบระยับมันน่าซื้อแต่นานๆจะเจอสไตล์ปลาแบบที่คุณแนนผมไม่ชอบหัวทอง ผมชอบสีเข้ม
อืม
นานๆ10ตัวเนี่ยเสร็จคุณเม้ง8เสร็จนิว1เสร็จพี่1อย่างเงี้ยมันไม่โอเคไง
อ่า
balance มันไม่ได้ไงแล้วก็เลยมานั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะเอาไงดีวะแม่งชักหลังๆชักลำบากใจเว้ย ไปหาคนนี้ทีแม่งแบกหน้าต่ออายุทีปวดหัวกระบาล ก็เลยมานั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราทำแต่ตอนนั้นมันเท่ากัน คือเงินขายปลากับเงินขายเนี่ยสูสีใกล้เคียงกัน เดือนหนึ่งเราได้แสนกว่าถือว่าแจ๋วมากๆ เราก็เลยมานั่งถามตัวเองว่าเอาไงดีวะ เราจะยอมเอาสปอนเซอร์ดีหรือเราจะยอม เป็นคนขายปลาไปเลยดีวะ แต่สุดท้ายคือขายปลามันไม่มั่นคงเรามองว่ามันไม่มั่นคง เรามันก็โชว์ใครไม่ได้เต็มที่ แล้วเวลาผมขายปลาเนี่ย ผมสนิทกับคุณเม้ง ผมไปหาพี่แขกอาจจะลำบาก ถ้าเกิดเราขายปลานะเพราะในอนาคตตอนนี้เรายังผูกกันด้วยสปอนเซอร์ ถูกไหมฮะเรายังผูกกันด้วย connection ที่ต้องทำงานให้กันแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมผันตัวไปเป็นคนขายปลาผมจะซื้อคุณเม้งจนสนิทกับคุณเม้งแต่ผมจะห่างกับพี่แขกไปเรื่อยๆจนแทบจะไม่รู้จักกันผมก็เลยสุดท้ายคือผมเลือกที่จะเป็นสปอนเซอร์ดีกว่าผมตัดงานขายปลาทิ้ง
อืม
เราเคยมีก๊อก เบสซิเล็กแล้วเราก็เคยมีก๊อก ทำโฆษณาตอนนี้เราจะค่อยๆปิดก๊อกเบสซิเล็กแล้วเราจะมาทำเป็นก๊อกโฆษณาแทน
อืม
นะครับแต่ตอนนั้นคือเราคนมันเคยมีเงินติดมือ
ครับ
เราก็ยังอยากที่จะได้รายได้ใกล้เคียงของเดิม ถูกไหมฮะไม่มีใครอยากได้ ต่ำลง <coughs> ผมก็มานั่งคิดถามตัวเองว่าเอ๊ะเราทำอะไรดี ตอนนั้นผมทำเกี่ยวกับเรื่องคัดเลือกปลาไว้แล้วก็เป็นหนึ่งในบริการ
ครับ
แล้วเราก็มีรับส่งปลาคัดเลือกปลาส่งปลาอะไรประมาณนี้ก็เริ่มเป็นหนึ่งในบริการเหมือนกัน ก็เลยมาคุยตัวเองงั้นเราทำบริการดีกว่า เรามั่นใจว่า เราคือถ้าเกิดผมทำบริการแล้วเนี่ยบรรดาเสี่ยเม้งเสี่ยแขกเนี่ยไม่ลงมาทำบริการกับผมแน่ ปลาเนี่ยมันยังขายได้ไงเพราะเราขายสินค้ามูลค่าสูง แต่ถ้าผมลงไปขัดตู้ทำความสะอาดที่มันสกปรกเลอะเลอะเทอะเทอะพี่แขกไม่ลงกับผมแน่นอน ก็เลยมาเริ่มทำบริการเริ่มรับล้างทำความสะอาดตู้ปลาเริ่มคัดเลือกปลาส่งปลา แรกๆมีแค่ประมาณ 2-3 บริการที่เราพอทำได้หนึ่งในบริการที่ได้รับการตอบรับดีสุด และผมทำมาก่อนใครก็คืองานทำศัลยกรรมปลา
อืม
แต่ตอนนี้เลิกทำแล้วนะ
อืม
คือด้วยวัยด้วยแล้วเรามีข้อตกลงกับ กรมปศุสัตว์
อืมอืม
กับทางคุณหมอหนิ่งอะไรว่าเราจะไม่ทำละเพราะจริงๆมันไม่ใช่อาชีพของเราเป็นอาชีพของสัตวแพทย์
โอเค ครับ
ครับแต่ตอนนั้นเราทำแบบเป็นพันๆตัวเลยอะรายได้ตรงนั้นมหาศาลมาก ลูกค้า VIP ระดับเจ้าของฟาร์มโชคชัยอย่างท่านโชคชัยบุรกุลเนี่ยก็เป็นลูกค้าเราที่เราไปทำศัลยกรรมให้ แล้วตอนนั้นผิดพลาดต่ำมากเราทำมาเป็นพันๆเคสเราจ่าย dead case แค่8ตัว กอบโกยเป็นพันๆถือว่าดีมากๆเราไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
อ่าเขามีใบ
เขาเรียนกายวิภาคมาเขารู้เรื่องมาคราวนี้พอหลังๆปุ๊บเนี่ยมันเริ่มสนุกตรงที่ว่าคุณเม้งพอผมทำให้คุณเม้งได้1คุณเม้งถามคุณแนนทำ2ได้ปะ
เพราะฉะนั้น อืม
พอทำ2ได้เสร็จปุ๊บผมก็ไปออกสื่ออีกไงที่เราบอกว่าตลอดระยะเวลา20 ปีเราไม่ขาดสื่อเนี่ยเราได้ออกสื่ออีก คุณแนนทำอะไรได้คุณแนนบอก คุณแนนไปทำอะไรมาคุณแนนบอก ทุกคนก็เลยรับรู้ว่าเอ้ย แนนมันทำอันนี้ได้นะแนนมันเริ่มล้างตู้ได้แล้วนะแนนมันเริ่ม ขนส่งตู้ปลาได้แล้วนะแนนมันเริ่มทำนี่คือเริ่มไปเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยมันก็เลยมีลูกค้ามาไม่ขาดตอนจนตอนนี้ผมทำบริการได้10 ปีเต็มแล้ว คุณเม้งผมขายปลาเนี่ยผมอวดใครไม่ได้นะ อวดแล้วเดี๋ยวหมั่นไส้
ใช่
หนึ่งมันจะหมั่นไส้สองอย่าง หนึ่งแม่งไม่ซื้อกูเลยเสือกซื้อแต่เจ้านี้สองไอ้หานี่ขายได้อีกละหน้าหมั่นไส้ถูกป่ะพี่แขก ทุกครั้งที่เราขายได้คือมีรายได้เข้ามาหาเรา
ครับ
แต่ผมทำบริการมันไม่ค่อยน่าหมั่นไส้เพราะเงินมันน้อยกว่า คุณนายไปส่งตู้มึงจะได้สักเท่าไหร่กันวะ คุณนายไปส่งปลามึงจะสักเท่าไหร่กันวะก็ไม่เท่าไหร่หรอก ทำคนเดียวก่อนไปส่งปลาคัดปลาส่งปลาก่อนแล้วก็โฆษณาตัวเองอย่างเคสของคุณชายเนี่ยที่เขาบอกว่าตู้ปลามันอยู่
ลิฟต์
ชั้น6แล้วก็คุณแนนตู้ปลามันเข้าออกลิฟต์ได้เราก็สบายใจแล้วเอ้ยถ้าเกิดเข้าออกลิฟต์ได้ก็ไม่มีปัญหา แต่พอไปถึงปุ๊บตู้ปลากว้าง36ลิฟต์36คือคุณเม้งตู้ปลาเนี่ยเวลาที่เราจะยกมันต้องคนมันต้องยืนรอบด้านได้ แล้วตู้ปลาพอมันยาว72แล้วคุณเม้งหัว2คนหาง2คนเนี่ยมันทำงานยากมาก มันทำงานยากมากแล้วลงมาเจอ step อีก6ขั้น คุณเม้งปกติเวลาเราย้ายตู้ปลาเนี่ยเราต้องมี
รถเข็น
เหมือนรถเข็นเข้ามารองรับเพราะรถเข็นเนี่ยคือ4คนที่กำลังเท่ากัน คุณเม้งแข็งแรงพี่แขกแข็งแรงแนนแข็งแรงนิวแข็งแรง4คนโคตรแข็งแรงยังไงก็4คนนี้แข็งแรงไม่เท่ากัน ถ้าเกิดพี่แขกลื่นตายห่ายกทีมนะ4คน แต่รถเข็นไม่มีทางลื่นรถเข็นไม่มีทางขาหักถูกป่ะเพราะมันมาด้วยกันเป็น4ตัวอันนี้คือความแข็งแกร่งที่เราไว้วางใจมันได้คราวนี้พอมันต้องยกลงมา6คนเนี่ยไอ้6ขั้นเนี่ยมันใช้รถเข็นไม่ได้มันต้องใช้กำลัง มันก็เลยทำให้งานมันยากขึ้นและนี่แค่ต้นทาง พอเรามาเจอปลายทางเราเจองานปลาอีกมันเลยยิ่งทวีความยากขึ้นไปลูกน้องก็ได้รับความบาดเจ็บ และที่สำคัญคือผมเองเป็นเถ้าแก่ที่ตามงาน คุณเม้งเราเป็นเถ้าแก่ที่ตามงานพอเราตามงานปุ๊บเนี่ย ไม่อยู่แต่ผมดูผมมอนิเตอร์ตลอดติดขัดเรื่องอะไรนุกบาดเจ็บนุกไปไหวไหมไปต่อไหมถ้าไปไม่ต่อปุ๊บพี่แนนมีปัญญาจ้างไปจ้างคนมาเอาคนอีก2คนมาแต่นุกอยู่หัวนุกเป็นคนมีประสบการณ์หัวคนที่มีประสบการณ์ต้องอยู่หัว คนที่มีประสบการณ์ต้องอยู่ท้ายหัวท้ายต้องเป็นเรา ด้านข้างจะเอาใครมาเสริมไปเอามาพี่แนนจ่ายให้เพื่อให้งานตรงนี้มันราบรื่น คืองานอ่ะคุณเม้งสิ่งหนึ่งอ่ะอย่าบอกว่าผมหยิ่งเลย ผมถือว่าผมเลือกลูกค้าเพราะว่าคุณเม้งเชื่อไหมงานปลาเป็นงานที่ผมรัก เจ๊งผมก็ทำนะ คืองานไม่กำไรผมก็ทำนะถ้าผมถูกใจนะ ถ้าผมถูกใจหรือว่าผมทำถ้าเกิดผมกระโดดเข้ามาทำแล้วเนี่ยขาดทุนผมก็ทำมันไม่ใช่ทุกงานหรอกที่ได้มันต้องมีความเสียหายบ้างแหละเพียงแต่ว่าผมไม่ได้เอาความเสียหายมาเปิดเผยให้คนอื่นเขาดู เราจะไปแก้ผ้าให้คนอื่นเขาดูทำไมถึงแผลตัวเอง ถูกไหมฮะแล้วก็เก็บแผลเงียบๆสมมุติว่าผมทำตู้ใบนี้ให้คุณเม้งแตก ผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปบอกว่าเอาตู้มันแตก ผมก็แค่เคลมให้คุณเม้งทำให้ทุกอย่างมันเกิดเหมือนกับก่อนเกิดความเสียหายคืนให้คุณเม้งคุณเม้งก็ happy คุณเม้งข้อดีที่ผมมีคือเรามีบ้านและบ้านเรามีตู้ปลาจำนวนมาก เพราะฉะนั้นพอบ้านเรามีตู้ปลาจำนวนมากปลาคุณเม้ง ถ้าเสียหายไม่ถ้าไม่เสียหายแต่ว่าตู้มันปลามันลงตู้ไม่ได้เนี่ยผมมีที่รองรับปลาคุณเสมอในทุกเคสที่ผมรับได้ แล้วเวลาเรายิ่งงานเยอะเราจะเจอผีหลอกพวกนี้ <coughs> ตลอดเลย เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรตรงหน้าเพราะไม่มีเราเป็นมืออาชีพก็จริงแต่ลูกค้าไม่ได้เป็นมืออาชีพเหมือนเราทุกคนเพราะนั้นบางทีเขาเป็นคนซื้อเขาไม่รู้ <coughs> คุณเม้งซื้อปลาซื้อตู้ปลาพี่แขก คุณเม้งก็ไม่ได้ไปอยู่อาศัยกับพี่แขกคุณเม้งจะไปรู้ได้ไงว่าบ้านพี่แขกเป็นยังไง คุณเม้งจะรู้ก็ต่อเมื่อคุณเม้งจะย้ายบ้านของตัวเอง จะย้ายตู้ปลาจากบ้านของเราไปบ้านตัวเองในอนาคตถึงจะรู้ต้นทางปลายทาง แต่คุณเม้งไปดูตู้ดูผ่านสื่อคุณเม้งไม่ได้ไปดูว่าคุณเม้งพี่แขกเลี้ยงปลายังไงจะซื้อเขาอะไม่ได้ไปสำรวจอะ ถึงสำรวจก็ไม่ได้รายงานผมหมดหรอก ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะไม่รู้คุณเม้งไม่ผิด เราเลยต้องถามไงถามทั้งต้นทางปลายทางเพื่อให้เราไปถึงแล้วเราไม่ เพราะมันมีหลายครั้งที่
คุณแน
ผู้ให้บริการมีปะทะกับผู้ว่าจ้าง
อ่ะใช่
แล้วมันไม่จบแต่เรื่องพวกนี้มันไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาแต่ผมไม่เคยปะทะกับผู้ว่าจ้าง ผมไม่เคยปะทะกับผู้ว่าจ้างเพราะผมบอกลูกน้องผมเสมอว่าพวกมึงฟังให้ดีทุกคน ลูกค้าท่านไหนที่พี่แนนเลือกแล้ว ถ้าพี่แนนเลือกและให้บริการแล้ว พี่แนนถวายหัวบริการ จะไม่มีอะไรที่ทำไม่สำเร็จ เขาได้ทุกอย่างที่เขาต้องการตามข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ ก็จะมีนิว
อ๋อ
จะมีน้องสาวเข้ามาช่วยนะครับ
เป็นนิวช่วย
มีนิวมาช่วยใช่ครับเพราะว่าคนเดียวทำไม่ไหว บางทีเราตอบคำถามไม่ทันใจ และอย่างคือ ด้วยสไตล์ของเรา character ของเราเนี่ยนิวเนี่ยเป็นแอร์มาก่อนนิวมีประสบการณ์ในการเป็นแอร์8 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยนิวมีวิธีการพูดที่
บริการ
หลายๆคนลูกค้าชอบ
น่ะ
อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นสาย soft ของผมเขามีปิดยอดใหญ่ๆได้หลายอัน
นี่ไงไอเออ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณเม้งทีมผมมีแค่2 คนเองนะ
ถือว่าดีมาก อืม
แล้วก็มามีโมดมามีช่างทองมี4คนเนี่ยถือว่าดีมทีมแล้ว จนตอนนี้เรามีทีมหลักของเรา7คนผมอีก8นิวอีก9คน และยังมีพี่หมูสนามหลวง2อีก3คนมีพี่วัดอีกคนหนึ่งมีใหม่ประพันธ์มีใหม่คนแบกตู้มีกล้องโกโกวามาช่วยกันตอนนี้มันกลายเป็นว่าทีมเราเป็น10คน คือผมอะนิสัยผมอะเรามาจนถึงทุกวันนี้คุณเม้งเราอะ ไม่อยากจะแข่งขันกับใครแล้ว เรามองว่าเรามาจนเรา ไม่มีงานอะ เราก็ไม่จนลงกว่าเดิม มีงานอะเราก็ไม่ได้รวยขึ้นเท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นเราไม่แข่งขันเราไม่ฟาดฟันกับใครละเราสร้างพันธมิตรละ เราอยู่มา20ปีเราผ่านทุกสมรภูมิมาหมดแล้วแข่งขัน บากบั่นสู้ตายห้ำหั่นเราลุยมาหมดแล้วเราไม่แข่งกับใครละคุณเม้งผมบอกกับตัวเองนะพี่แขกผมบอกกับตัวเองนะ แนนเรานี่แข็งแกร่งมาก เราแข็งแกร่งมากทำไมเราถึงพยองเราถึงพราวว่าเราแข็งแกร่งมาก น้ำท่วมเรารอดมาได้ เผาบ้านเผาเมืองเรารอดมาได้เสื้อเหลืองเสื้อแดงเรารอดมาได้ โควิด3 ปีไม่มีวันไหนผมไม่มีงานทำเรารอดมาได้ แต่คนที่จะทำร้ายผมท้อใจคือตัวเองผมกลัวก็แค่ตัวเองกับทีมงานของผม ผมไม่เคยกลัวลูกค้าเพราะผมคุยกับลูกค้าเราเอาอยู่ แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเรามันทำให้เราเหนื่อยท้อใจได้ ทะเลาะกันเอง ไปคนละทิศทางเดียวกัน สมมติผมมีลูกน้อง7 คน 7 คนเสือกทะเลาะกัน2 คน ผมสั่งให้เตรียมสติกเกอร์ดำเสือกเอาสติกเกอร์ขาวแล้วโทษกันว่ามึงเป็นคนเตรียมสติกเกอร์มึงเป็นคนเตรียมสติกเกอร์ พี่แขกมาดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ผมไปทำงานเพชรบูรณ์พี่ และลูกค้าเนี่ยต้องการสติกเกอร์3สติกเกอร์ที่เป็น 3M หรือโกดัก เท่านั้น แล้วจะไปหา 3M กับโกดักตรงไหนในเพชรบูรณ์พี่ มันไม่ง่ายนะของเรามีทุกอย่างในบ้านนะแต่ถ้าเวลามันลืมเนี่ยพี่แล้วมันเริ่มโทษกันเนี่ยเราเริ่มเหนื่อย เนี่ย มันเริ่มหักล้างมันเริ่มท้อเรา แล้วกระดาษเวลาที่ผมเขียนในหนังสือเนี่ยว่า วันนี้ต้องทำอะไรบ้างคุณเม้งเวลาผมทำงานผมมีแผนงานนะ เราเป็นทีมงานบริการเจ้าเดียวนะผมยืนยันนะที่เรามีแผนงาน ผมต้องมานั่งเสียเวลาเขียนแผนงานทุกวัน ว่าวันนี้ คุณแต่ละคนต้องทำอะไรแล้วกระดาษแผ่นนี้ผมจะเรียกว่าแผนงานกำหนดชีวิตการทำงานของแต่ละวัน รูปแบบงานเหมือนกันนะคุณเม้ง
ครับ
แต่ไส้ในไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ไส้ในไม่เหมือนกันรูปแบบงานคือไปรามไปทำ overflow ให้คุณเม้งไปทำ overflow ให้พี่แขก ไปทำ overflow ให้นิวแต่3คนนี้ไส้ในไม่เหมือนกันคุณเม้งมีปั๊มน้ำแล้วไม่มีหลอดไฟคนนี้มีหลอดไฟมีปั๊มน้ำไม่มีปั๊มลมแม่งมันวุ่นวายตรงเนี้ยแล้วไส้ในแต่ละอันมันไม่เหมือนกัน มันก็เลยแต่ละทีมแล้วบางทีทีมเดียว2ทีมเนี่ยวิ่งงาน overflow เหมือนกันแต่เตรียมของไม่เหมือนกัน ก็ มันเป็นรายละเอียดอะ ไอ้พวกเนี้ยเวลามันเตรียมไปไม่ครบเนี่ยเหนื่อยนะมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยโหเราเริ่มเหนื่อยละผมเนี่ยไม่ทราบหรอกว่า overflow มันมีมายาวนานเท่าไหร่แล้ว แต่ผม เป็นคนแรกๆที่เราได้มีโอกาสไปเมืองนอก แล้วเราไปเห็นฟาร์มอ่ะ คุณเม้งฟาร์มที่มันเลี้ยงปลามังกรหรือฟาร์มที่มันเลี้ยงปลาปอมปลาดูหรือมันเลี้ยงปลาพิเศษพิเศษแล้วมันมีเป็นร้อยๆใบอ่ะ มันใช้คน1คนต่อตู้100ใบนะ หรือ1คนต่อตู้200ใบนะ มันพิสดารมากที่1คนรับผิดชอบ ตู้ปลาเป็นร้อยๆใบโดยที่มีระบบในการสับวาล์วพวกนี้ ผมไปเห็นแต่ละฟาร์มแล้วฟาร์มมันไม่คุยกันเว้ย ฟาร์มมันก็เป็นคู่แข่งกันถูกป่ะแต่เราแม่งเป็นแนนไงพอเราเป็นแนนเราได้ไปไงเราได้เห็นไง
เราก็ได้ดูได้ทุกคน
เราก็เลยได้ดูได้สืบเสาะหาว่าถูกต้องเราเป็นสื่อ
ได้ดูทุกคน อืม
ผมก็เลยไปลักเล็กขโมยน้อยไปคูพักลักจำของแต่ละที่ถ่ายรูปมาเก็บมาคุยถามถามถาม เอามาใช้กับบ้านเรา เราก็ไปหาจ้าง คนที่มันเจาะกระจกได้ มาเจาะกระจกให้หน่อย แล้วลองเชื่อมท่อดูมันเริ่มทำกับพี่วัดเริ่มทำตาม เริ่มทำเราเนี่ยมีหลักฐานในการทำตั้งแต่แรกเพราะนั้นเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งที่สุดนะแต่เราเป็นต้นแบบคนแรกๆที่เอามาทำเป็นเรื่องเป็นราวกับส่วนของตู้ปลา แล้วทำให้สบายขึ้นพอผมเริ่มทำง่ายขึ้นคุณเม้งตอนนั้นผมมี overflow ผมมี base select แล้วถูกป่ะคือเรื่องราวมันผูกกันหมด พอเราเริ่มมี base select ปุ๊บเนี่ยแล้วเรามีตู้ปลาเต็มบ้านเราก็ถ่ายรูปให้ดูว่านี่คือตู้ปลาเรานะคุณแนนดูแลคนเดียวเหรอใช่ครับตอนนั้นเราก็จะมีผู้ช่วยอยู่บ้านคนหนึ่ง แล้วเราก็จะผัดวันประกันพรุ่ง เฮ้ยวันนี้เหนื่อยว่ะพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนน้ำแล้วกันนะลูกเอ้ย กลับมาอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ไม่ไหวแล้วว่าออกมาแต่พอ overflow มันสามารถเปลี่ยนคือคุณเม้ง สูตรดั้งเดิมเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนน้ำตู้ปลาเนี่ยเราต้องลดน้ำก่อนไง
รดน้ำ
พอลดน้ำเสร็จปุ๊บพี่แขกเรานึกภาพนะตู้ปลาใบหนึ่งนะ เราต้องลดน้ำก่อนเอาน้ำลงไปก่อนแล้วเราค่อยเติม เพราะฉะนั้นลดลงไปบางทีก็หน่วยหน้าเก็บขี้ปลามั่งทำนั่นทำแม่งใบหนึ่งแม่งชั่วโมงหนึ่ง ถูกว่า
ดูในบ้าน
สมมติแล้วในบ้านเรามี20ใบตายหาพอดีพี่ไม่ต้องไปไหนเลย overflow เนี่ยมันเป็นระบบที่เอาน้ำใหม่ไปไล่น้ำเก่า คือเติมเท่าไหร่ก็ทิ้งเท่านั้น แล้วมันสามารถสับวาล์วได้ แสดงว่าพี่สามารถเติมน้ำในตู้นี้เนี่ย5นาทีเนี่ยเท่ากับพี่เปลี่ยนน้ำ 30-40% เท่ากับที่เคยเปลี่ยน มันเลยเป็นระบบที่ตอบรับดีมากๆแล้วคุณค่ามันเท่ากันที่สำคัญคือทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำระบบดั้งเดิมพี่ต้องกวนปลา คุณเม้งเราต้องไปเปิดฝาเอามือไปยุ่งกับมัน เอากระชอนอะไรไปยุ่งกับมัน แต่ overflow มันเติมน้ำได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยเติมแล้วก็ทิ้งไป คราวนี้พอผมกลับมาที่บ้านแล้วเราเริ่มทำ ผมเป็นคนที่คิดอะไรแล้วผมทำเลยทำเสร็จแม่งดีไม่ดีไม่รู้แหละบางคนแรกๆคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยเซอร์ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ผมไม่รู้ผมทำผมก็โชว์ทำผมก็โพสต์ถูกมั่งไม่ถูกมั่งผมก็โพสต์ คราวนี้พอคนมันเริ่มเห็นว่าเอ้ยหลังๆคุณแนนแม่ง คือคุณมีเวลาออกไปข้างนอกอ่ะ ทำไมคุณมีเวลาออกไปข้างนอกว่าในเมื่อตู้ปลาคุณมี30ใบเราก็เลยถึงบอกว่าเราเริ่มทำ overflow นี่แหละ แล้วยิ่งหลังๆมันเริ่มล้ำมันเริ่มคือเนื่องจากว่าเราเริ่มแรกๆทุกอย่างทุกพัฒนาการเราไม่เคยหยุดมันก็ไหลไปเรื่อยๆเริ่มมีวาล์วรดน้ำเริ่มมีวาล์วต่างๆที่มันช่วยทำให้เลียนแบบบ่อปลาคาร์ฟทำให้เราลดการใช้สายยางน้อยลง พี่แขกลองนึกว่าตู้ปลาสมมติมีกรอง แทนที่เราโอเคเราเปลี่ยนน้ำง่ายละ แต่เรายังต้องล้างกรองยากอยู่ แต่พอเรามีสับเรามีวาล์วล้างกรองเราไม่ต้องเอาวัสดุกรองมาแล้วเราฉีดน้ำทิ้งน้ำก็ลงกรองได้อีกมันเริ่มลดการใช้สายยางเราจะเรียกพวกนี้ว่า service valve มันก็ออกมาเรื่อยๆแล้วหลังๆจนกระทั่งคุณเม้งเรามันเริ่มมี timer สั่งเวลาเติมน้ำได้อีก คุณเม้งต่อให้เราสบายขึ้นเรายังต้องเฝ้ามันถูกป่ะ เราต้องเฝ้ามันเติมน้ำถูกป่ะจับเวลา5นาที10นาทีถูกป่ะ แต่ถ้ามี timer แล้วคุณเม้งไปเมืองนอก7วันยังไม่เป็นไรเลยแค่บอกที่บ้านว่าเธอให้อาหารให้หน่อยนะแต่น้ำไม่ต้องมายุ่งกับมันมันเปลี่ยนเองแค่นี้ก็ happy แล้วพี่จริงๆแล้วผมเคยคิดทำแต่มีลูกค้าหลายๆคนที่เขาเตือนผมมา คุณแนนก่อนที่คุณแนนจะทำพวกกลุ่ม solenoid หรือว่าการสั่งงานผ่าน Wi-Fi เนี่ย ผมเคยใช้มาก่อนแล้วเพราะว่าคนที่เป็นยอดฝีมือในเมืองไทยที่ผมบอกมีคนที่เขาเก่งๆเยอะแยะที่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวแต่บางทีเขาผิดพลาด แล้ว คือสิ่งเหล่านี้เวลาที่มันทำอัตโนมัติมากๆเขาเตือนผมมาว่าคุณแนนเวลามันยิ่งสบายขึ้นอ่ะแม่งยิ่งอันตราย เราต้องระวังด้วยเพราะว่า เวลาที่เขาไปใช้กับอุตสาหกรรมเนี่ยมันยังไม่ผูกพันสิ่งมีชีวิต แต่งานที่คุณแนนทำอ่ะมันผูกพันสิ่งมีชีวิตคุณแนนยังต้องเฝ้ายังต้องคอยดู ถ้า solenoid ทำงานแบบ อัตโนมัติเองแล้วมันถ่ายน้ำทิ้งหมดหรือเติมน้ำไม่หยุดเนี่ย
มันก็เกิดเขาเรียกว่า
มันเกิดโศกนาฏกรรมได้มันเคยมี
เกิดปัญหาขึ้น
ปลาตายในตู้แบบลืมถ่ายไม่หยุดหรืออะไรเงี้ย
ถ่ายออกหมดล้นอะไรพวกเนี้ย
ใช่ซึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันระบบมันมาจากเราคุณเม้งสมมุติว่างานของเราเนี่ยระบบชุดหนึ่งประมาณ10,000 กว่าบาท แต่ว่าปลาในตู้500,000เงี้ย ปอมปลาดัวตัวหนึ่ง4-5 พันเขาเลี้ยง40-50 ตัวเงี้ย เราชดใช้เขาไม่ไหวเราชดใช้งานระบบเขาได้แต่เราชดใช้สิ่งเหล่านี้ไม่ไหว แล้วคุณเม้งพอเวลาจำนวนลูกค้าเรามีมากปัจจุบันในลูกค้าผมมีหลักพัน มันจะมีวันหนึ่งที่เราผีหลอกแบบเนี้ย เรื่อยๆวันนี้ผมนัดพี่แขกพี่แขกวันนี้ผมฟินว่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันคุณเม้งวันนี้เราไปดื่มกัน กำลังจะไปดื่มแล้วคุณแนน solenoid ทำงานผิดปกติปลาผมหงายท้องพี่ว่าผมกินข้าวอร่อยไหมพี่ มันเกิดขึ้นตลอดนะไอ้แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นตลอดเลย เพราะว่าเขาติดต่อเรามาคนเดียวไงเราเป็น center รับไง กินข้าวไม่อร่อยแล้วพี่ตัวผมไปกินกับพี่วิญญาณผมเนี่ย
อืม ไปอยู่ที่ลูกค้าละ
คิดแก้ปัญหาแล้วใช่ ส่งรูปมาแต่นะ หงายท้อง ล่วงทีละตัวล่วงทีละตายหาแล้วแค่นี้เราไม่ไหวแล้วคือจริงๆไอ้รูปแบบนี้ผมเห็นด้วยนะ
แต่อีก
แต่มันจะเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาดูให้ตัวเอง คุณเม้งสมมุติว่าคุณเม้งเป็นคนที่อยู่ในวงการปลาสวยงาม แล้วคุณเม้งใช้ตู้นี้เองแล้วคุณเม้งทำเอง อันนี้ผมไม่มีข้อกังขาคุณเม้งจะดูแลเองได้อย่าง 100% แต่ลูกค้าของผมส่วนใหญ่พึ่งบริการมาที่ผม
อืม
เพราะฉะนั้น เอาตรงตรงไปตรงมาเลยขี้เยี่ยวไม่ออกบอกแนนคนแรก เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าต่อให้เขารู้แล้วว่าทำยังไงเขาอาจจะไม่ได้ทำเขาอยากจะพึ่งเรา แล้วมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าทุกอย่างมันมาที่เราหมดนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะ สองต่อให้ทีมงานผมเก่งกาจขนาดไหนก็ตามแต่มันยังมี turnover ยังมีแบบใหม่เข้าเก่าออก ถ้าคนที่มันสมมุติว่าทีมงานผมเนี่ยมี7คนเก่ง3คน วันใดวันหนึ่งไอ้คนที่มันเก่งออกไป2คนแล้วคนใหม่ยังไม่รู้เรื่องเข้ามาเนี่ย
อืม
มันจะไปแล้วมันเกิดเหตุกับช่วงที่มีปัญหาพอดีเนี่ย เราจะ service ไม่ทัน ยิ่งคุณเม้งทั่วลูกค้าเราทั่วประเทศ คนหนึ่งแม่งสระบุรีอีกคนหนึ่งเพชรบูรณ์อีกคนหนึ่งกำแพงเพชรตายห่านะพี่ มันวิ่งไม่ทัน เนี่ยคือปัญหาของเราปัจจุบันผมวิ่งปัจจุบันยังวิ่งทั่วประเทศอยู่แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มผมจะดูเฉพาะภาคกลางแล้ว เพราะว่าพอเวลาเราวิ่งทั่วประเทศลูกค้าคาดหวังว่าอยากให้เราไป เพราะเขามองว่าถ้าคุณแนนไปทุกอย่างจะมันทำให้จบได้เพราะว่าเรา decision เราฟันเลย
อ่ะ
ซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา
การแก้
แต่หลังๆพอเราไปได้ไม่หมดปุ๊บเราเริ่มแบ่งภาคเราเริ่มสร้างคน คืออย่างที่ผมบอกผมไม่อยากเป็นยักษ์เราไม่ได้อยากกินคนเดียวเราไม่ได้โลภเราก็แบ่งภาคโอเคภาคใต้โจ้ไปดูนะ ก็สอนวิชากันเรียนวิชากันบอกกล่าวกันเขาก็ไปเติบโตของเขาโจ้ซูโม่เซอร์วิส
อืม
โจ้ซูโม่โอเวอร์โฟลเนี่ยเขาจะดูแลภาคใต้ทั้งหมดเราตกลงกันแล้วว่า มึงคนเดียวเนี่ยมึงดูแลภาคใต้มึงกินไม่หมดละ ส่วนภาคเหนือผมวิ่งไม่ถึงผมก็เริ่มให้ดุ๊กดู ดุ๊กก็จะดูภาคเหนือ นะครับแล้วส่วนเราดูภาคกลางใช่ครับมีทีมที่ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นงานที่แบบ
มีทีม
เรียนวิชาจากเรา ออนไลน์เรียนวิชาออนไลน์ฝึกดูผลงานของเราผ่านแล้วก็ไปทำเอง
แล้วก็
อันนั้นเขาก็ถือว่าแบ่งปันกันไปคือผมไม่มานั่งปัญญาอ่อนจดลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดจากเราคิดเราแค่ดัดแปลงเรามันเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่แบ่งปันกันได้ อีกอย่างหนึ่งผมมองแค่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัว งานนี้ไม่ใช่รายได้หลักเราผมไม่ทำผมก็อยู่ได้แต่เราทำเพราะเรารักเราสนุกที่จะทำเราขอมีงานวันละงานพอละ ลูกค้า365คนงานมี365วันวันละงานหล่อเลี้ยงลูกน้องได้ละเพียงพอละไม่จำเป็นต้องไปเป็นชูชกกินหมดคนเดียวก็แบ่งกันไป